สำหรับเรื่องความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ นะครับเบื้องต้นเนี่ยทางศูนย์เครื่องมือกลางก็จะให้ความรู้ดังนี้นะครับ จากรูปนี้นะครับเป็นรูปการแต่งกายก็ขอให้น้องๆได้ดูนะฮะอุปกรณ์ PPE ที่สำคัญ ประกอบไปด้วยเสื้อกาวนะครับเสื้อกาวจะเป็นแขนสั้นหรือแขนยาวก็ได้นะครับ2แว่นตาแว่นตานี่ก็จะใส่เมื่อเรามีการถ่ายเทสารเคมีทุกครั้งนะครับถุงมือเมื่อเราเริ่มปฏิบัติการก็จะต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับแมสก็ใส่อยู่แล้วเป็นปกติในช่วงนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือรองเท้านะครับในห้องปฏิบัติการจะต้องใส่รองเท้าหุ้มส้นแล้วก็ปิดปลายเท้าด้วยนะครับสำหรับถุงมือเนี่ยก็ใช้ถุงมือยางแต่ถ้ากรณีเป็นสารตัวทำละลายก็ให้ใช้ถุงมือไนไตรสีฟ้านะครับ ความปลอดภัยโดยทั่วไปในห้องปฏิบัติการนะครับ1จะต้องอ่านสารฉลากของสารก่อนทุกครั้ง2เทสารอย่างช้าๆนะครับ3การถ่ายเทสารจะต้องถ่ายเทสารที่เข้มข้นมากลงสารที่เจือจางหรือว่าเทกรดลงน้ำนะครับที่เราเรียกกันว่าน้ำใส่กรด หมดสวย นะแปลว่าดังนั้นต้องเอากรดลงน้ำนะฮะ4ไม่ควรเตรียมในห้องเก็บสารเคมีนะครับ5สารเคมีที่เหลือแล้วเราก็จะไม่เทใส่ขวดคืนนะครับ6ควรล้างมือล้างหน้าทุกครั้งหลังจากเสร็จจากห้องปฏิบัติการ7นะครับไม่ควรเก็บกระดาษหรือวัสดุติดไฟในสถานที่เก็บสารเคมีนะครับ8เราจะมีภาชนะเก็บเศษแก้วเอาไว้ให้นะครับในกรณีแก้วแตก9ห้ามรับประทานอาหารนะฮะ10อย่าใช้สารเคมีที่ไม่มีฉลากหรือฉลากไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็สลากข้างขวดที่เตรียมขึ้นใหม่ก็ควรจะต้องมี4อย่างเป็นอย่างน้อยคือชื่อสารเคมีความเข้มข้นชื่อผู้เตรียมวันที่ เตรียมนะครับ กรณีการขนย้ายสารนะครับ1ใช้รถเข็นที่มีแนวกั้นในกรณีที่มีสารหลายขวดหรือว่าสารหนักเกินไป2ถ้าสารน้อยๆก็ให้ใส่ตะกร้านะฮะห้ามถือขวดด้วยตัวเองนะครับให้ใส่ตะกร้าแล้วก็วางเบาๆเดี๋ยวมันจะกระทบกระแทกกันแต่ถ้าเป็นขวดโซเว่นหรือว่าขวดกรดนะครับจะต้องใช้เป็นถังยางที่มีมือจับ นะครับเป็นถังยางหรือถังพลาสติกก็ได้แล้วก็4แยกภาชนะ เคลื่อนย้ายสำหรับสารที่ไม่เข้ากันอย่างเช่นกรดก็ไม่ควรจะไปรวมกับเบสนะฮะ อันนี้สัญลักษณ์อันตรายนะครับก็จะมีหลายๆสัญลักษณ์ที่เราควรจะต้องรู้จักนะครับแต่ว่าหลักๆของศูนย์เครื่องมือกลางเราอยากให้รู้จัก GHS นะครับรูปนี้คือ Wi-Fi อันนี้สาร oxidizing ก็คือให้ทำให้เกิดออกซิเจนเพื่อช่วยติดไฟได้นี่สารกัดกร่อนนะครับอันนี้อันตรายต่อสุขภาพอันนี้ toxic เลยนะฮะอันนี้ environmental ก็คืออันตรายต่อสิ่งแวดล้อมจะเป็นรูปต้นไม้กับปลาตายอันนี้เป็นสารกลุ่มที่มันระเหยแล้วก็ทำลายเนื้อเยื่อดวงตาโพรงจมูกเราได้นะครับอันนี้วัตถุระเบิดแล้วก็ก๊าซที่บรรจุภายใต้ความดันเช่นก๊าซอาร์กอนไนโตรเจนฮีเลียมการปฐมพยาบาลนะครับ กรณีถูกผิวหนังก็ให้เอาผ้าเช็ดออกก่อนแล้วก็ล้างด้วยน้ำนะครับเข้าดวงตาก็ล้างด้วยน้ำนะฮะสูดดมแล้วก็ออกจากบริเวณนั้นหรือถ้ากลืนกลิ่นก็ให้ส่งโรงพยาบาลนะครับอาจจะดื่มน้ำตามมากๆก็ได้ ส่วนสัญลักษณ์ NFPA นะครับจะเป็นการบ่งบอกถึง ความอันตรายหรือลักษณะของสารนะครับ4กลุ่มก็คือ1สารกลุ่มไฟจะเป็นสีเหลืองตัวเลขจะเหมือนกันก็คือมี1 2 3 4นะครับ1ก็คือ0นะฮะ0ขออภัยเริ่มจาก0ก็คือจะเสถียรหรือว่าไม่มีความไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วก็ถ้าระดับ4คือระเบิดได้นะครับถ้าสีแดงเกี่ยวกับเรื่องไฟนะถ้าเจอระดับ4ก็คือเป็นสารไวไฟเลยนะครับถ้าเป็นสีน้ำเงินจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ healthy นะฮะความอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นรหัสเฉพาะอย่างเช่นกรณีของ W ขีดกลางก็แปลว่าห้ามโดนน้ำนะครับ การปฐมพยาบาลอื่นๆนะครับ ก็ตามที่แจ้งไปแล้วว่าถ้าเข้าปากเข้าจมูกนะฮะก็ควบคุมสติให้ได้ เราต้องรู้วิธีการแก้ไขนะถ้ามีเปลวไฟก็ให้ใช้สารดับเพลิงนะครับหรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำคุมเปลวไฟ ถ้าสารเข้าตาก็ให้ล้าง ตาด้วยน้ำสะอาด 15 นาทีนะครับ ถ้าสารถูกผิวหนังอย่างที่แจ้งก็คือให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดก่อนก่อนที่จะไปล้างด้วยน้ำนะครับ อันนี้กรณีการสะเทิน ส่วนสารใดที่ทิ้งลงอ่างได้นะครับ เพราะในห้องปฏิบัติการเราจะมีขวดแยกสารเคมีอันตรายที่เป็นของเหลือของเสียเอาไว้ให้ แต่กรณีที่ทิ้งได้อย่างเช่น กรดอ่อนด่างอ่อนที่ไม่มีโลหะหนักผสมอยู่นะครับ แล้วก็สารละลาย buffer นะครับ ส่วนสารเคมีอันตรายให้ เก็บในถัง waste ในขวด waste แล้วก็กลั้วน้ำสองรอบเก็บ แล้วหลังจากนั้นถึงจะล้างได้ตามปกตินะครับ สารเคมีอันตรายอย่างเช่นอะไรบ้าง อันนี้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตโทลูอีนหรือว่าตัวสารที่มีโลหะหนักนะครับ ตัวอย่างนะฮะที่เราเจือจางและทิ้งลง waste ได้อย่างเช่นไฮโดรคลอริก acid โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า1โมลาร์แต่จะต้องเจือจางอย่างน้อย10 เท่านะครับ ถ้าเป็นกลุ่มสารออร์แกนิกต้องเจือจางให้ได้ 0.1%หรือว่า1,000 เท่านะครับ อันนี้เป็นการจำแนกประเภทของเสียนะฮะเราจะต้องรู้ก่อนอย่างเช่น กรณีเรามีสารที่เป็นอะไรดีนะ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับ เราก็จะมาดูว่าเอ๊ะ KMnO4 ลองหานะถ้าเราบอกว่าเรากำลังจะทิ้งโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตลง waste O แล้วก็4นะครับมันเป็น special waste ไหมนะครับ แล้วก็มาอ่านนิยามทางด้านซ้าย definition บอกว่าของเสียที่เกิดปฏิกิริยากับน้ำอากาศระเบิดได้แปลว่าไม่ใช่ นะฮะ นะแล้วก็ลงทางด้านล่างต่อเป็น mercury ไหมไม่ใช่ เป็นไซยาไนด์ไหมไม่ใช่ เป็น solid ไหมไม่ใช่ เป็นออร์แกนิกไหมไม่ใช่ เป็น oxidizing agent ไหมใช่ครับ เรามาทางด้านขวาต่อ เป็น oxidizing waste ที่มีโครเมตก็จะเป็นกลุ่ม 5 แต่ถ้าไม่มีโครเมต อ๋อโทษก็จะเป็นกลุ่ม 3 ครับเป็น oxidizing waste ดังนั้นก็จะตกอยู่ในกลุ่ม 3 นั่นเองนี่ไงก็จะเป็นโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะว่าเราจะพิจารณาดูตาราง flow chart นี้อย่างไร เพื่อที่จะแยกเปอร์แมงกาเนตนะครับให้อยู่ในกลุ่ม 3 สไลด์สุดท้ายนะฮะอุบัติเหตุที่มักเกิดบ่อยอย่างเช่นสารเคมี 6 ต้องระวังด้วยอุปกรณ์เครื่องแก้วแตกบาดมือนะครับโดนน้ำร้อนลวกนะเศษแก้วบาดมือกรดหกรดมือทั้งนั้นต้องใส่ถุงมือด้วยลื่นล้มนะครับต้องเดินช้าๆห้ามวิ่งนะแล้วก็สูดดมไอสารเคมีกรณีที่บางทีเราอาจจะไม่ระวังนะก็ใส่แมสให้ตลอดนะครับใส่แว่นด้วยนะการเกิดเพลิงไหม้ก็ต้องรู้ตำแหน่งจุด ดับเพลิงนะครับไม่ใช่จุดวางเพลิงนะแล้วก็ไฟดูดก็มีบ้างนะก็ใส่รองเท้าก็จะสามารถลดการไฟดูดได้ ขอบคุณครับ
เมื่อน้องจะเข้ามาทำปฏิบัติการนะคะ อันดับแรกเมื่อเดินเข้ามาในส่วนของปฏิบัติการแล้วนะคะ ต้องสังเกตดูตรงป้ายทางออกว่าอยู่ตรงไหนและเป็นฉุกเฉินจะได้รีบหนีออกมาให้ทันนะคะ อันที่สองก็คือ จุดกดสัญญาณแจ้งเหตุไฟไหม้นะคะ เกิดมีไฟไหม้ปั๊บเราก็กดตรงนี้สัญญาณก็จะดังไปทั้งตึกเลยนะคะและถ้าเกิดอีกอันนึงก็คือเป็นถังดับเพลิงสีเขียวตรงนี้นะคะ เมื่อเกิดฉุกเฉินปั๊บน้องยกขึ้นมาเลย เป็นแบบเคลื่อนที่ได้นะคะพอไปใช้ แก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นก่อนได้ค่ะ วางถังดับเพลิงแล้วก็สายส่งน้ำดับเพลิงนะคะเวลาจะใช้งานก็กดปุ่มนี้เข้าไป เปิดฝามาดูเฉพาะถังตรงนี้เป็นสายยาง เฉพาะกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงนะคะตัวนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมาใช้เองเราไม่ต้องใช้นะคะ แล้วก็ตัวทางดับเพลิงออกมา ปึ๊บทำยังไงบ้างนะคะขออนุญาตวางนะคะ ก็จะต้องดึงตรงนี้ก่อน ดึงตรงนี้ดึงสลักออกมาเลยนะคะ จากนั้นก็ปลดสาย แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เอาตัว สายยาท่อตรงนี้ค่ะจ่อไปที่ฐานของไฟนะคะ ค่ะ ดึง ปลด กดและสายนะคะ ชี้ไปที่ฐานไฟจนกระทั่งไฟมันดับนะคะ